Smiling, smiling, little boy.
สวัสดีค่ะ วันนี้เนย
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่โมนะคะ วันนี้เนยจะไปงานนางก็เป็นช่างแต่งหน้าประจำอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้จะมาแต่งให้ทุกคนเห็นเลยว่า เวลาที่เนยไปงานเนี่ยนะคะ ออกงานเนี่ยเนยแต่งหน้าอะไรยังไงกันบ้างค่ะ
อีเวนต์คนถามเข้ามาเยอะที่หนักเอง
ทุกคนถามหมดเลยว่าแบบเอ้ยแต่งหน้ายังไงไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
แต่งหน้ายังไงไปอีเวนต์เห็นไหมโชว์หน้าสดๆเพียวๆเลย
ตอนนี้หน้าสดมากนะคะ ยังไม่ทาแม้กระทั่งบำรุง ลืม
สดจริง
ทาบำรุงหน่อยไหม
บำรุงนิดนึง
แล้วตอนนี้เนยก็แบบ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ที่ไปถ่ายละครกลางแจ้ง มา
ผิวก็เยินนิดนึง เยินบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็ไปแพ้น้ำต่างจังหวัด คือปกติไม่ได้ผิวแบบนี้นะคะ
ถูก
บอกก่อน ปกติจะผิวดี แต่ว่าวันนี้มันเยินมากจริงๆเนื่องจากกลับต่างจังหวัดแล้วก็แพ้น้ำ แพ้น้ำมันก็เป็นปกดเม็ดเป็นสิวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเนยเพิ่งไปกดสิวมา มันก็เลยพังนิดนึง
พังพังช่วงนี้นางพัง
ก็เลยให้เห็นกันไปเลยค่ะว่าช่วงพังมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าเมคอัพช่วยได้
คนชอบคิดว่าแบบเออหน้าเป๊ะอยู่แล้วหน้าเป๊ะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนางก็มีช่วงพังบ้างอะไรบ้าง
คนเราเนาะมันก็ต้องแบบ
ช่วงทำงานหนัก
ช่วงทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็มาใช้ แป้งโชว์ให้ดูว่าบางทีเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเนาะแล้วเราถือตลับแป้งโชว์แล้วก็ถ่ายรูปลงไปคนก็แบบ เฮ้ยไม่รู้ใช้จริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ได้เห็นกันไปเลยนะคะว่า เราใช้จริงๆแล้วก็แต่งหน้าออกงานด้วย
แล้วคุณเอ๋ก็จะมีรอยสิวตรงนี้นิดนึงตรงนี้
ก็ไม่กดสิวมาค่ะ
ก็เป็นงานที่ไปกดสิวมา ช่วยได้ คอนซีลเลอร์ไม่มีไม่เป็นไรค่ะแป้งโชว์นี่ชุบน้ำนิดนึง
ชุบน้ำนิดนึงนะคะ มันจะได้เหมือนกับแบบปกปิดดีขึ้น
I have Mister Wonderful. Hello, hello, little prince. When you walk, I
มีเฉพาะส่วน
ควรใช้แบบชุบน้ำที่ใต้ตานะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ใต้ตาแบบพังถึงขั้นสุดแบบไม่เคยเปิดเผยแบบ ปกติมันจะไม่ขนาดนี้นะคะ
ดูดิดูครึ่งหนึ่ง ใต้ตานางยังไม่ได้นี่
นี่ฝั่งนี้ทาไปแล้วนะคะทาแบบธรรมดานะ
ฝั่งนี้ทาไปแล้ว
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเลย
ฝั่งนี้ไม่ได้ทา เอามาทา
มาทาอีกฝั่งกันนะคะ
ใต้ตา ใต้ตาดำมากก็ช่วยได้ กดกดลงไปนะ กดกดลงไปพอ
สังเกตวิธีการลงแป้งของพี่โมเขาจะกดๆนะคะทุกคนไม่ได้แบบว่า ถูปืดขนาดนั้น
ถูปื้ดไม่ได้คือ เลยต้องกด พอกดก็จะได้เนียนเนียน แต่เราแบบ ใช้แป้งน้อย
บางมากนะคะจะจะจะแบบไม่ได้ลงหนาเลยลงบางๆมาก
ใช้วิธีการกดเอา
เพราะแป้งเราเหมือนมันกลืนเข้าไปในผิวเลยอ่ะมันเนียนไปเลยอ่ะเราไม่ต้องมาทาหนาๆมันหมดยุคแบบหน้าหนา ตรงคอจริงๆใช้นี่ก็ได้นะพี่โมคือเราใช้แทนแป้งฝุ่นได้เลยอะค่ะเพราะคนที่แบบน่าจะมีปัญหากระเยอะฝ้าเยอะอย่างเงี้ยนะคะจำเป็นต้องใช้รองพื้นก็คือใช้รองพื้นไปได้เลยปกติแหละเราใช้แป้งโชว์แทนแป้งฝุ่นไปได้เลย
เราใช้แป้งโชว์แทนแป้งฝุ่นใช้แปรงปัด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 
มันก็จะได้ feel ที่มันเบาขึ้นนะคะ
ได้ feel ที่แบบ
เบา เพราะอย่างนี้เลยก็ใช้แป้งโชว์แบบแทนแป้งฝุ่นไปเลยอะเวลาเหมือนซับหน้าระหว่างวันก็เหมือนแค่เอา จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ ออกไป
ใช้แปรงมันจะได้เอฟเฟกต์ที่เบา
ใช่
เบาแบบไม่หนักหน้าแล้ววันนี้เราจะออกงานนะคะ
ค่ะ
ออกงานเราต้องขอแบบไฮไลท์นิดนึง
นิดนึง
แป้งโชว์เบอร์หนึ่งช่วยได้
แป้งโชว์เบอร์หนึ่งใช้เป็นไฮไลท์ได้นะคะก็ไฮไลท์บริเวณแบบ ใต้ตาเนาะ
ที่เราอยากจะเน้นๆแบบว่าให้มันหล่อขึ้นมาให้มันเนียนขึ้นมา
โหนก
ให้มัน bright ให้มันสว่างเป็นช่วงหน้า V shape ปรับรูปหน้าเรา
And seal your December, 'cause I
รูปหน้าได้สวยมากขึ้นเอาแปรงก็พอนะคะถ้าเราอยากได้แค่แบบความสว่างมา
ใช่ถ้าไฮไลท์ใช้แค่แปรงพอนะคะกำลังดี ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไรคะพี่โม
แต่งตาค่ะ
แต่งตา
สิ่งที่สำคัญนะคะแต่งตาเวลาออกงานเราก็ต้องให้มันสวยได้นิดนึง ไฮไลท์สีขาวเข้าไปนิดนึง
ตอนนี้นั่งอยู่ใต้ไฟนะอาจจะแบบดูขาวกันนิดนึงป่ะ
'Cause I have Mister Wonderful.
จะโดนะคะ
Hello,
เป็นเด็ก
little
ตานิดนึงตารองพื้น
walk, I feel like dancing.
ยังไงตาก็สวยอยู่แล้วเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะ
Isn't this wonderful world?
วันนี้เน้นแบบธรรมชาติไม่ต้องไปแต่งเยอะไม่ต้องไปคัดจนตาดำน่ากลัว
Of your soul, I was silly, just be true. It's time to live it again. Still I remember and seal your December, 'cause I have Mister Wonderful. Still I remember and seal your December.
ตอนนี้ก็มีตาแล้วนะคะเปิดตาเบาๆ
ตอนนี้ก็มีเปลือกใต้เปลือกตาเบาๆไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะมี คิ้วนะคะ ตอนนี้จะดูแปลกว่ายังไม่มีคิ้ว
Smiling, smiling, little boy,
ตาล่างนิดนึง
jumping puppy, puppy world.
เบาๆก็พอเยอะ
Well, like a fairy tale come true.
Might might be
นี่ต่างๆ
your good
หน้าตาแล้วนะคะแต่ก็
sweet
ขั้นตอนของคิ้วละ
ยังคิ้วอะไรล่ะลายเนอร์ก็ยังไม่ได้เขียน
อ๋อเหรอ ก็นึกว่าจะคิ้วก่อนเห็นคิ้วโลนแล้วก็ไม่มั่นใจ
โลนบ้างอะไรบ้างบวชบ้างนะคะ
อ่าขั้นตอนของ primer ไปนะคะ
ผู้หญิงไม่มีคิ้วนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันเนาะ
โอ้อยากให้เขียนคิ้วก่อน
Wake up, wake up, lazy birds. Where is your home? Take me there. It makes me feel free, alright. Lonely Polly, don't say bye.
เป็นคนตัดลอง แต่นี่ติดแหละไปงานเนาะเดี๋ยวนี้แบบ สาวๆทั่วไปเนาะไม่ได้แบบว่า ไปงานไปอะไรรู้จักวันก็ติดกัน
อีกนิดนึงแต่แต่เราก็เลือกนิดนึงเห็นขนตามีแบบหลายหลายคุณภาพ
ก็ความสะพรึง แต่อย่าซื้อเป็นแผงแบบ จะดูน่ากลัวเนาะ
มันดูน่ากลัวขน
ต้องติดอันที่มันธรรมชาติ
ขนตาน่ะให้มันดูธรรมชาติเหมือนขนตาจริงแต่แบบว่าดูฟูดูแน่นก้ว่าแค่นั้นพอ
โอ ใช่
ลงข้างล่าง ลง ลงที่ขอบตา นะ
ตามมาแล้วค่ะหนึ่งข้าง
ตามาแล้วหนึ่งข้าง
สี่ ค่อยรู้สึกเป็นนายโชติกาแรก เห็นไหมนี่ไม่เคยเปิดเผยความลับที่ไหนมาก่อนเลยนะ
Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like
วันนี้เปิดเผยเคล็ดลับการแต่งหน้าของเลยไหมทุกคนได้ดูเลย
wonderful world.
เปิดเผยจริงๆอ่ะ ตั้งแต่หน้าสดยันแบบจนแต่งเสร็จนะคะ ก็สามารถเอาเทคนิคการแต่งหน้าแบบนี้ไปใช้ได้ แค่ตา แค่ตา แค่ทาแป้ง ที่สวยเหมือนแม่
จริง
จริงๆติดขนตาอีกสองคู่
เหรอ แล้วนี่ล่ะ
<laughs> อีกคู่นะ
ในส่วนของตาพร้อมแล้วนะคะทีนี้บอกหน่อยมงกุฎของหน้าแล้วค่ะ
ส่วนนี้เลยค่ะที่เราคอย ที่พอใช้ฝุ่นฝุ่นลงเลยเนาะ
ต้องใช้ฝุ่นนะคะจะได้เป็นธรรมชาติเพราะว่าคนเราต้องสวยและธรรมชาติเราก็ต้องใช้ฝุ่น
ค่ะ ธรรมชาติ ทุกคนเห็นหน้าสดไปแล้วนี่
เลย
แต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้คือ คือ ทุกคนเห็นไปหมดแล้วว่าดิ เนยก็ใช้แบบว่าสีคิ้วให้เหมือนสีผมอะเนาะ
สีคิ้วให้เหมือนสีผมนะคะ ก็เขียนไปครับตามโครง แต่ไปคิดอะไรมากคิ้ว แต่ไปเขียนปื้นปื้นปื้น
ไม่แต่บางคนก็พลาดเรื่องคิ้วนะ
ถ้าเรามือไม่แม่นเรา
คือบางคนพอพลาดเรื่องคิ้วเสร็จเหมือนพลาดไปทั้งหน้าเลยไง
เราลงเบาๆไปก่อนคิ้วลงเบาๆไปก่อนค่อย
อารมณ์เบาๆไปก่อน
ค่อยๆเติมค่อยๆเติม
ค่อยๆเติมไปก่อน
ให้เวลามันนิดนึง
อย่าไปโก่งเป็นแบบสะพานนะคะไม่ได้แล้วมันหมดยุคสะพานแล้ว
ใช่เพราะมันหมดยุคสะพานแล้ว คิ้ว เติมขึ้นท้องคิ้วก่อน
นี่จะบอกให้นะคะทุกคนว่า เคยให้นางอะมาแบบเหมือนสอนแต่งหน้านางไม่แต่งนะคะนางบอกว่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเธอมาขโมยวิชาฉันเลยแต่ตอนนี้นางแต่งโชว์ไปเลยค่ะ เออคนดูเยอะมากด้วย
ดูเอ็นดีอีกห้ามก๊อปนะ
ห้ามก๊อปนะ เอาไปใช้ได้ ถือว่าแบ่งปันความสวยซึ่งกันและกัน นะคะแต่สุดท้ายต้องไม่ลืมใช้แป้งโชว์ไม่งั้นจะไม่สวยไม่มีทางสวย
จ้างฉันเถอะขอร้องจริงๆ
จ้างนางก็ได้ใช้แป้งโชว์ฟรีด้วยไง
มาสคาร่าปัดคิ้วนิดหนึ่งเพื่อเซ็ตคิ้วนะคะให้มันเป็นระเบียบ
ใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนิดนึง
ให้คิ้วตั้ง
เออชอบอ่ะนางเขียนคิ้วเป๊ะมาก ที่บอกว่าชอบคนแต่งหน้าแบบ เบาๆใสๆนะคะ
พัก
ใครแบบว่ารับปริญญาแต่งงานอย่างเงี้ยเลยแนะนำเพราะว่างานแต่งเนยก็แต่งงานบ้านก็ใช้พี่โมเหมือนกัน
เคลียร์สะอาดสะอาด
เคลียร์สะอาดสะอาดอะเดี๋ยวนี้มันต้อง ไม่ไม่ลงอะไรหนักๆแล้วค่ะรองพื้นต้องบางแป้งต้องเนื้อบาง
แต่ต้องอยู่ทนนะ
ตา แต่ต้องอยู่ทนทั้งวันนะไอเรื่องแต่งอยู่ทนเนี่ยนายกให้ พี่โมแตงโมเมคอัพไปเลยหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนแต่งยังไงอยู่อย่างนั้น
ปัดแก้มอันนี้เรามาถึงโทนแบบ
อ่ะ
ส้มพีชนิดนึง
ใช่ให้เข้ากับสีผิวที่ดำอยู่ตอนนี้
ส้มพีชมันจะก็จะช่วยให้ขับผิวอะสีส้มสีส้มส้มพีชพีชเนี่ยมันจะช่วยให้คนแบบมันก็เหมาะกับคนไทยมันก็จะเป็นผิวแบบละเลื่อละเลื่อปัดเข้าไปยิ้มนิดนึงตรงไหนที่มันนูนขึ้นมาก็ปัดไปแค่นั้นแหละไม่ต้องไปคิดมากก็จะต้องปัดวีช่องวีเทปนั่นที่นู่น
มันก็เหมาะกับคนไทยเนาะเหมาะกับผิวคนไทย ปัดไปเลยค่ะยิ้มนิดนึงก็ได้ลงปัด
เออยิ้มนิดนึงตรงไหนที่มันนูนแล้วก็ปัดปัดปัดเบาๆพอจบ
อืม ยิ้มนิดนึง แล้วแป้งโชว์นี่ออกไปข้างนอกก็คือเหงื่อออกอะไรก็ไม่หลุดนะคะก็ซับซับเอาแล้วก็
ไม่หลุด ดูสิเนียนๆแล้วก็ไม่มันเลยอ่ะ
ไม่มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าออก outdoor อย่างเงี้ยถ้ามันมีเหงื่ออะไรเงี้ยก็ต้องซับ
มันต้องมีเหงื่ออยู่แล้ว ออกเอาดอยังไงมันต้องมีเหงื่ออยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
แล้วแป้งเนี่ย แป้งโชว์ก็เหมาะกับอากาศบ้านเราพี่โม
จริง
บ้านเราร้อนขนาดนี้อ่ะมันก็ต้องใช้ใช้แป้งที่แบบกันเหงื่อกันน้ำอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญต้องไม่มัน
Wonderful.
แก้มเข้ามา
Of happy day. Smiling,
จะออกงานนะคะคุณเล้งขอ shimmer นิดนึง
shimmer เบาๆค่ะ
นิดเบาๆนะแต่ตัวแดง
ไม่มี shimmer นิดหน่อย
นิดหน่อยพอนะ
แต่ก่อนหน้านี้เราก็ไฮไลท์กับแป้งโชว์เบอร์หนึ่งไปแล้วนะ
ใช่ ไฮไลท์มันเป็นแบบให้ผิวมันสว่างขึ้นแต่อันเนี้ยเราต้องการแบบเป็นผิวแบบเบาๆจากนั้น
มาละโชติกา
Well, this is my place for
เสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ shimmer ไปแล้ว
นี่เสร็จแล้วเราลง shimmer
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะทาปากกัน
ลง shimmer ไปเบาๆนะคะเพื่อเพิ่มความสว่างเนียนๆเราก็จะทาปากคุณเนยสีนูดนูดน้ำตาลปลอดภัยสวยงามใช้ประจำสีใช้ประจำ
ปากที่เนยใช้ ตลอดคือสีนูด ปากที่ใช้ประจำ ไม่บอกว่าสีอะไรอ่ะเดี๋ยวต้องให้เขามาซื้อสปอนเซอร์ก่อน
ถูก
ว้าย
ค่ะเงิน
ไม่ไม่ไม่
หาเงินด
ไม่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะแต่ว่าสีนูดสีอะไรยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันถูกกับเราสีนูด
ี ถูก
สีนูดนี่ก็เข้ากับสีบ้าน
มัน
มนุษย์บ้านเราเนาะ
เข้ากับมันเข้ากับสีผิวสีผิวคนแบบเอเชียสีผิวทุกคนแล้วสีมันเป็นสีปลอดภัยใช
แล้วก็ ของทุกคน แล้วขาวจะ ใช่สีปลอดภัยเออใช้คำว่าสีปลอดภัย
่ สีปลอดภัยสีปลอดภัยใครทาก็สวย
อืม แต่ยันมุดจนแบบป่วยนะ
ดูมากก็ป่วยนะบางทีก็ไม่รอด
ป่วยนะอืม เคยแล้วไง เบิร์นใช่ปาก
ปากเบิร์นปากเบิร์น
เออไม่ได้ไม่ได้จริง มันอ่อนแรงตลอดเวลา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคของคุณเนยเวลาออกงาน complete look
complete look นะคะเป็นลุ คที่เนยกับว่า
ออกงานประจำ
ตลอดประจำวันนี้เอาเคล็ดลับมาแชร์กันให้กับทุกคน
คิดคิดไม่ออกบอกไม่ถูกใช้โทนนี้
Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing. Well, isn't this wonderful world? Don't be afraid of yourself. I was silly, just be true. It's time to live it again. Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mister Wonderful. Still I remember.
อ่ะอ่ะอ่ะดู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 
เสร็จแล้วค่ะ complete look นะคะ
คอมพลีทลุคยังไงคะออกงานได้เลย
เลยบอกเลยอย่างหนึ่งนะ
Just think of happy.
แค่ใช้แป้งโชว์ก็สวยเหมือนเนยโชติกา
ถ่ายซีจะเหมือนหรือเปล่าขอถ่ายนิดนึงกันไม่เหมือน
เฮ้ยเหมือน ไม่ทุกคนเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไงคือตอนนี้คือโชว์หนักมากแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเนยบอกเลยว่านี่เนยไม่ใช้รองพื้นเลยใช้แต่แป้งโชว์
ไม่ได้ใช้รองพื้นจริงๆนี่คือของจริง
ไม่ได้ใช้แบบชุบน้ำหรืออะไรทุกคนเห็นหมดแล้วนะคะ
ทุกคนชอบคิดว่าแบบเออเราไม่ได้ใช้
ไม่ไหนล่ะ
ลงรองพื้นนั่นนี่นู่น
แป้งเราด
ดาราขายของก็ไม่ได้ใช้ของจริงๆหรอก
ี ใช้จริงนะคะไม่ดีไม่ทำ
นี่คือใช้จริงเพื่อที่จะไปออกงานนะคะ
อ่าให้เห็นชัดๆเลย
Dancing. Well, isn't this wonderful world? Don't be afraid of yourself. I was silly, just be true. It's time to live it again. Still I remember and seal your December. 'Cause I have Mister Wonderful. Still I remember
โชว์หน้าสวย ใช้แป้งโชว์นะคะ
'Cause I found Mister Wonderful. Just think of happy days.